ไม่ต้องชูอ่ะ
Photobomb
เรียบร้อย
แล้วคุณปัดก็เอาไปแปะอยู่ที่ออฟฟิศแล้วพ่อชูนิ้วกลาง
พ่อไปอเมริกาเมื่อไหร่
ไปเมื่อไหร่
เดือนหน้า
วันที่
ไม่มีวันนี้ไม่มีถุงมา
เท่าไหร่นะ
ให้เมนนี่หาให้
แล้วกลับอ่ะ
ปิดเพลงหน่อยจ้ะเขากำลังคุยเรื่องอเมริกา
วันที่สอง แล้วไปกับใครอ่ะ
ไปกับพ่อ
พ่อ
ใครอีก
กี้
ใครอีก
เห็นนั้นนะ
พ่อไปเมืองเดิมมาปะ เมืองเดิม พ่อวีซ่าพ่อขอได้สิบปียาวเลยเหรอคะหรือตลอดชีเลยอ่ะ
สิบ
สิบ โอเค
<laughs> หมดคำถามเหรอ
หมดคำถามพ่อเก็บเสื้อผ้าแล้วหรอ น้องนัทส่งสู่ส่งสู่
ไป ธันวา
ใจเย็นก็ได้นะ
กลับมกรา
ไอ้นี่อันเดิมมันเนี่ย อ๋อ
สวยนะ สวยนะต้องรีบเข้าเลยป่ะ
เข้าคุยก่อนได้น้อง ยังไม่ต้องขาย
พ่ออาจจะไม่ไปอเมริกาพ่ออาจจะไม่ไปอเมริกาแล้วสวัสดีค่ะ
พ่อแขกสวย เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะเอาแต่ละเรื่องใหญ่ละลูกค้าสวย
ได้เลยนะข้างบนได้เลยค่ะอุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนไปกดปุ่ม
นั่งกับพี่ดีกว่า
อ้าวตายงั้นเหลือกันสองคนเลยก็แล้วกันยังไงดี
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนฝนมาริสา
ถอย
อย่าเพิ่งขายนะ
อ๋อยังไม่ขาย
พ่อสัมภาษณ์ตูลูกค้าก่อนสิ
ในคู่ในคู่ดาราเนี่ยจะเป็นพี่เป๊กพี่ย่าในคู่ influ เนี่ยจะเป็นฝนกับง้อ
อ๋อ ต้องมาด้วยกันสิ
มาสิมาพี่มา
มา เลยแป๊บหนึ่ง
ใช่ มีคนบอกว่าพี่ฮออ่ะนิสัยเหมือนพี่เป๊กเลย
จริงป่ะ
เหมือนกันมาก
ยังไงเอามา
ไหนเหมือนยังไง
ทุกอย่างค่ะพี่ธัญญาผลก็เลยทำเพจนักล่าเมียน้อยมา
ทำไมเขิน
ว้ายนักล่าเมียน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องโมโห
follow ซิแม่ follow
จริงเหรอช่อง TikTok
อย่างนี้กูไปแล้วนะ
พ่อมาพ่อ
พี่เป๊กนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนั่งลงก่อน
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ใส่เหมือนพี่จริงแล้วให้เขาทำโปรนี้ได้ไงวะมึงเนี่ย
หาก่อน
นั่งลงก่อนพี่เป๊กนั่งนั่งนั่งลง
ตามล่ามอนอมอนอ
อืม
ก่อน
หนูทำเพจพี่ย่ากำลังจะไป
หาก่อน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนฝนเอ่อฝนชื่อว่าฝนชอบรีวิว
follow
beauty ค่ะพี่ยา
ฝน
ชอบรีวิว beauty ใช่อันนี้อันแรกเลยค่ะพี่ยานี่
น้องโปรมันมันชื่อไม่พอมั้ง
นี่ค่ะอันนี้ช่องฝนค่ะพี่ยา
เหี้ย มึงไม่ห้ามเมียวะ
โอ้
ไหนไหนดูที่ดูที่แม่
ผมห้ามทุกวิถีทางครับ
ทำไมแล้วเราไปทำอะไรไหนเล่าสิ
ฝนชอบรีวิว
เราไปทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
หรอ
อืม
เขาแค่หึงเกินไปครับ
อ๋อคือเป็นอันนี้เป็นแค่แฟนหรือแต่งงานกันแล้ว
นั่นแหละ
แต่งงานลูกสามแล้วค่ะ
สองแต่ง
ลูก
ฮะ
ใช
สาม
แต่งงานสองร่อบเลย
ออกมาจากร่างนี้นะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่งงานสองรอบเพราะอะไรเพราะอะไร
ออกจากร่างนี้เลย
ทะเลาะแล้วก็ไปไปเลิกครับ
ไปเลิก
ไปหย่า
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็กลับมา
แล้วก็ไปจดทะเบียน
แล้วทะเลาะเรื่องอะไรทะเลาะเรื่องอะไรคะ
อ๋อมีลูกกันอยู่แล้วครับ
อ๋ออยู่
มีลูกสามคนค่ะแล้วก็บอกพอมีพอมีทะเลาะกันใช่ไหมมันก็หลายหลายรอบฝนก็แบบทักทีก็ไม่ง้อก็เลยหย่าซะเลย
เรื่องมันเกิดหลังจาก
เออปูเราคืนกับ
อย่าเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าได้ไหมครับ
เราต้องฟังเรื่องคนอื่นเขาบ้างพี่
พอดี
ใช่ค่ะ
เรื่องคนอื่นเขาบ้าง
พอดีประวัติใกล้กับเจ้าของบ้านก็เลยจะพาลาเจ้าของแบรนด์เลย อ๋อเหรอแล้วหนู
แล้วยังไงอีกอ่ะ
แล้วก็
เออ
อาทิตย์เดียวก็นี่เขามาขอคืนดีครับ
โอ้
โอ้
อ้าว
ย
คือต้องบอกแบบนี้ว่า
แม่ง เขาเรียกว่าตายรังน้อง
ครับตายหลังตายหลัง
โอ้ยพี่เป็กอย่าพูดแบบนี้
แต่ว่าพี่ไม่ตายรังนะจ๊ะ
เดดเนสเหรอเดดเนส
พี่ย่าไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นคือฝนอะ
ฝนแล้วสิ
นอนกับลูกค่ะพี่ย่าแล้วก็แบบปกติบ้านเราก็คือมีลูกสามคนจะผัดกันมานอนกับพ่อกับแม่คนละวันแต่ลูกสาวคนเล็กเนี่ยจะติดพ่อเขามากเพราะว่าหน้าเหมือนพ่อ
อ่าฮะ
อ้าว
เขาก็จะแบบร้องไห้ใช่ไหมคะบอกว่า น้องชื่อลียาเหมือนกัน
ฮะ
ใช่
จริงเหรอ
ลูกสาวชื่อลียา
นี่มึงจะเอามึงจะเอาตามกูทุกอย่างไม่ได้นะน้อง
จริงๆน้องชื่อลียาเพราะว่าฝนชื่อมาริสาลูกสาวก็เลยชื่อมาริ
ไปดีกว่า ฉันกลับฟุตบอลก่อน
อ๋อ
ยา
แล้วยัง
ลูกสาวชื่อลียาลูกสาวก็เลยบอกว่า
มาเรีย อืม
แม่ลียาอยากให้พ่อนอนอยู่ตรงนี้แล้วนางก็ดึงผ้าห่มออกมาคลุมแล้วก็ร้องไห้แบบความหัวใจแม่
สงสารลูก
เออมันสะเทือนใจ
หัวใจแม่มันแบบเป็นอะไรที่แตกสลายมากกับการที่นอนกอดลูกร้องไห้มันเป็นอะไรที่แบบ
โอ้ย
ที่สุดอะ
น้องเปลี่ยนเรื่องขายมาขายเลยน้องเนี่ย
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยว
ฟังก่อนสนุก
แม่ก็อยากฟังไง
แล้วไงเราอยากฟังเรื่องชีวิตของคนอื่นบ้าง
แล้วเราก็เลยคิดว่าโอเคเราอะ
อืม
คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะล่าสุดมันค่อนข้างที่จะแบบไม่มีไม่มี
มึงล่าสุดเมื่อไหร่เปล่า
ไม่มีเหตุไม่มีผลสักเท่าไหร่ฮอค่ะ
ไอ้เหี้ยน้องชื่ออะไรนะ
น้อง
ชื่อฮอ
เพราะ
อ๋อ
พวกมึงขายของดีกว่าน้องอะไร
ไม่เดี๋ยวก่อนจะฟังก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวฟังแล้วไงต่อ
แล้ว เราก็เลยคิดว่าแบบ
มันรู้สึกเข้าใกล้ตัวเองทุกที
มันสะเทือนใจใช่ไหม
มัน
ทุกที
น้องฝน
สะเทือนใจฝนก็เลยคิดว่าความสุขของเราอ่ะจริงๆแล้วภาพความสุขของฝนที่ฝนแบบคาดหวังมาคือความสุขของคนในครอบครัว
อ่า
ซึ่งฝนก็คิดว่าโอเคณวันนี้ฝนฝนไม่ได้ทุกข์มาก
แล้วทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
เออณวันนี้ฝนไม่ได้ทุกข์มาก
อ๋ออันนี้ก็ลุกอีก
เพราะว่าฝนก็เลยมีความรู้สึกว่า
จะขายของเมื่อไหร่ก็เรียกกูแล้วกัน
ให้เขากลับมาอยู่เป็นครอบครัวมันก็คือความสุขที่สุดของของ
เนาะ ฝนก็เลยลดอัตราลงตรงนั้น่ไม่คิด
ใช ฝนก็เลย ลดทิฐิลงเพราะว่าณตอนนั้นอ่ะเราก็คิดว่าเราก็สวยด้วยเราก็เก่งด้วยเราก็แบบอุ้ยถ้าเราเลิกปุ๊บแบบต่อคิวมาเป็นร้อยพี่ย่า
นี่ไง
ก็คือแบบ
ฝนเราก็มั่นใจในตัวเองดีดีนะเนี่ยเอ่อ
พอเลิกปุ๊บ ใช ค่ะพี่พี่อ้นคือเราสวยไงเนี่ยเราสวยคุณแม่ลูกสามเอวยี่สิบสามผมยาวปะบ่าผมลอนสวยเป๊ะอย่างนี้
ขอโทษเออ ใช่ไงใช่ไง อ่ะ คราวนี้ฝนก็โทรให้พ่อกลับมา
ใช่เป็นมิสยูนิเวิร์สน่านค่ะ
เฮ้
เลิ
ก็เลยมา
ศ
ย
กับแชมพูนั่นเราขายของยังยังใช่ไหม
อีปู
เลิศ
หรือว่าเราเราพูดก่อน
แล้วคราวนี้ฝนก็เลยเสียสละให้คุณฮอกลับมา
กลับมาเหมือนเดิม
นอนเคียงข้าง
เคียงข้างเหมือน
ใช่
แล้วคุณฮอไปไหนมา
เดิม
ก็เที่ยงนิดหน่อยครับ
อ่า
เห็นไหมทุกครั้งที่ทะเลาะกันมันก็จะเที่ยวแบบว่าอุ้ยเมียไม่ด่าเลิศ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 ไปพอฝนโทรไปปุ๊บค่อยกลับบ้าน
อะไรวะเนี่ย
นี่มึงไปออกรายการพี่ชอตดีกว่าไหม
ใช่ไหมคะฝนคิดว่าน่าจะเป็น
ฮะ นันเน็กก็ได้นะ
จริงๆแต่ว่าชีวิตคู่เริ่มได้เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะวันนี้นะคะฝนเป็น Miss Universe น่าน สองพันยี่สิบห้า
โอ้โหฝนก็พลิกได้ทันทีเหมือนกัน
และวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์จากจังหวัดน่านก็คือไบโอเวทค่ะเป็นแชมพูสมุนไพรเจ็ดชนิดเลยเป็นแชมพู
จ้ะ
ไม่ต้องมองหน้ากูเลยน้อง
สมุนไพร แชมพูสมุนไพรสดค่ะจะช่วยในเรื่องการลดผมขาดหลุดร่วงนะคะใครที่มีปัญหาผมหงอกและทำสีผมบ่อยๆผมแห้งผมเสียนะคะและเกิดผมหงอกอาการคันตัวนี้มันจะช่วยลดเคมีในหนังศีรษะลดความมันบนหนังศีรษะใครที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงนะคะฝนแนะนำเลยไปดูรีวิวในตะกร้าของของมอได้เลยของมอต้องส่งจากจังหวัดน่านนะคะเพราะว่าตอนนี้มีของ
จ้ะ โอ้ยหอม ต้องนั่นเนาะ
ของก๊อฟแล้วแล้วของเราอ่ะคือเป็นสมุนไพรที่แบบชุมชนชาวบ้านทุกคนคือช่วยกันทำแต่ทำในมาตรฐานที่สามารถส่งออกได้แล้วตอนนี้เราขายใน
อ้าว จ้ะ
drugstore ค่ะพี่อ้นมีขายแบบทั่วไปแล้วก็อันนี้มีโฆษณา
drugstore
on ที วี ด้วยเข้ารายการพี่หนุ่มโหนกระแสด้วยแล้วก็
ค่ะ กี่บาทกี่บาทกี่บาท
โอ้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 
ใช่ค่ะแล้วปกตินะคะปกติคือราคาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้ฝนให้ไปหนึ่งร้อย สามสิบเอ็ด บาทค่ะ
เฮ้ ย
ใช่
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาท
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทฝนการันตีให้เลยว่าฝนเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำสีผมค่ะ แล้วก็ทำสีผมบ่อยมากค่ะพี่ยาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าผู้หญิงเนาะผมอะมันมีส่วนในเกี่ยวกับบุคลิกภาพมากๆ เราก็เลยมีความคิดว่าเราควรจะผมเยอะฝนใช้มาหกเดือนพี่ยาเลือกเชื่อไหมจากคนหัวโปกอะเป็นกระเทยชะนีหัวโปกอะ
เออ เอานี่เป็นกระเทยไม่ใช่นี่ผมเนาะอ๋อ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นตำรวจไงเป็นตำรวจเป็นตำรวจก็เลยต้องตัดผมค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นตำรวจ
ก็เลยเนี่ยฝนใช้มาทุกวันแล้วฝนการันตีว่ามันมัน
หอมอ่ะ
มันเลิศ
มันเลิศพี่แล้วก็คือใครที่แบบหัวโปกเป็นชะนีหัวโปก
โปรก
โอ้โหแปลว่าอะไรวะ
หัวโปกก็คือผมมันบางค่ะพี่พี่แป๊ก
ผมบาง
หอมนะเนี่ย
หอมมากค่ะพี่ยา
ใช่ไหม
หอมละมุน
มันจะเป็นความหอมแบบละมุนแล้วก็เป็นกลิ่นจากธรรมชาติเป็นกลิ่น
ละมุน
essential oil เลยคือใครที่บอกว่ากลัวการใช้แชมพูสมุนไพรเพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นลุงแก่ใช่ไหมคะ
เอาแล้วมามองหน้ากูทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝนแค่อธิบายไม่ใช่
เออ กินลูกแก่หันมามองเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝนหมายถึง
ไอ้ฮอมึง
ไปเรื่อยเรา
คุณน้อคุณน้อ
ฝนหมายถึงว่า
จับเลยนี่มึงตำรวจภาคที่ไหนเนี่ยฮะ
สมุน สมุน
ตำรวจแผนกไหนคะคุณพ่อถาม
อยู่กองปราบครับ
เออมึง
เออ
จับเลย
ก็คือ
เดี๋ยวจะจับแล้ว
จับเมียตัวเอง
ก็คือมันมันจะไม่ได้เป็นกลิ่นแก่เนาะพี่
จับเมียตัวเอง
ใช่ใช่มันหอม
เนาะมันจะเป็นกลิ่นหนุ่มใช่ไหมกลิ่น
กินนม
ละมุนละมุน
เฮ้ย
ละมุนละมุน
เมื่อกี้ถ้าจับภาพได้นะมันกินแก่นะพี่
ก็ถามว่าผมร่วงช่วยได้ไหม
ไม่มีกลิ่น
ยิ่งกว่าค่ะกระตุ้นการเกิดใหม่นะคะเส้นผมเกิดใหม่คืออ่ะพี่แป้งหอมมาก
คะ พี่ดม
สมมุติว่ากลิ่นหนังหัวสูงอายุก็ช่วยได้
เนี่ย ใช่คือเราเวลารออายุมากขึ้นมันก็จะมีกลิ่นแก่เป็นเรื่องปกติ
จะมีกลิ่นใช่
กินแก่
แต่ว่า
กลิ่นแก่น่ารัก
เราตัวนี้เราจะแบบเป็นกลิ่นธรรมชาติแล้วกลิ่นมันจะหอมติดผมหลายวันเลยค่ะแล้วก็ใครที่ทำสีผมแบบปิดหงอกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะช่วยทำให้สีผมอ่ะอยู่อยู่ได้นานขึ้นไม่ไม่ไม่เร่งให้ผมขาวไวอย่างนี้
อืม
สองร้อยยี่สิบห้า
แล้วก็
มิลลิลิตร ค่ะ
ใช่แล้วก็คือใช้ได้นานนะคะหนึ่งขวดใช้ได้นานเลยแล้วก็การันตีเลยว่าใครที่ผมร่วงผมบางผมขาดหลุดร่วงง่ายต้องซื้อเพราะมันเป็นสมุนไพรจริงๆเจ็ดชนิด
โล
ว่าไอ้ไลฟ์เรานี่นะ
เลย ค่ะ
ไอ้เรื่องเอียร์ปลั๊กต้องมีจริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
นี่หูดับไปข้างนะ
ไม่ก็เขาต้องเขาต้องขายใช้เสียงไง
ต้องขายขอโทษค่ะ
เออคนนี้ขายเก่งใช่ไหม
ฝนไปไหนอะทุกคนก็จะบอกว่าใครนั่งข้างฝนหูดับหมดเลยแต่ว่าฝนก็พูดปกตินะคะ
ไอ้นั่นไอ้นี่ชินละ
อันนี้ชินเรายังไม่ชิน
กินแล้ว
ช่วยรังแคได้ไหมคะ
ชิน ยิ่งค่ะช่วยได้เลยค่ะรังแคผมร่วงผมบางผมขาดหลุดร่วงหนังศีรษะมันผมยาวช้าตัวนี้เร่งผมยาวไวนะคะ
ได้ไหมคะคุณฝน
มันสคริปต์เลยนะ
มีสมุนไพรเจ็ดชนิดเลยใบหมี่ใบหม่อนใบยะนานะ
ตัก
ด่าผัวก็ด่าอย่างนี้
คะขิงอัญชันเหงือกปลาหมอใช่คือช่วยได้มากๆเลยค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย ตายห่าแล้วมึงนั่งฟังไงเนี่ย
คุณฮอคะกองปราบใช้ไหมคะสำหรับสูตรนี้
อ๋อน่าผมน่าจะไม่ต้องใช้
แต่เราใช้ไหมเราเคยก็เคยใช้อยู่เหมือนกัน
ใช้ใช้เมียใช้อยู่บ้านครับ
ใช่ลูกสาวก็ใช้
อ๋อ